ประเทศไทยของเรามักจะได้รับเกียรตินะคะให้จัดการประชุมสำคัญสำคัญของโลกหลายการประชุมนะคะรวมไปถึงการประชุมสุดยอดผู้นำสตรีโลกประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ด้วยไปติดตามรายละเอียดค่ะ
ในโอกาสที่ประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดงานการประชุมสุดยอดผู้นำสตรีโลก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ สามสิบสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับเป็นโอกาสอันดีในการแสดงให้เห็นถึงความพร้อมและศักยภาพของไทยในการเป็น World Destination ทั้งในด้านการจัดประชุมระดับนานาชาติและการท่องเที่ยวหลังจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ให้เกียรติเปิดการประชุมอย่างเป็นทางการณ บางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ซึ่งมีผู้นำสตรีทั้งภาครัฐตลอดจนผู้บริหารระดับสูงของบริษัทข้ามชาติทั้งหญิงและชายจากทั่วโลกเข้าร่วมประชุมกว่า หกร้อย คนจาก ห้าสิบเอ็ด ประเทศโดยการประชุมครั้งนี้เป็นเวทีที่ส่งเสริมความเท่าเทียมกันของผู้หญิงและผู้ชายในการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจและร่วมกันสร้างโอกาสใหม่ช่วยส่งเสริมเครือข่ายของความร่วมมือระหว่างประเทศรวมถึงการสร้างแรงบันดาลใจให้กับสตรีในการดำเนินธุรกิจหลังการเผชิญกับวิกฤตโรคระบาด
การที่ประเทศไทยเนี่ยได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัด Global Summit of Women นะคะเราถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง แต่สิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้นเนี่ยก็คือเป็นโอกาสที่จะได้เปิดประเทศ ให้เขาได้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีอะไรที่ใหม่กว่าเดิม เรามั่นใจว่าประเทศไทยเนี่ยนอกเหนือจากความเป็น Amazing Thailand สำหรับ Tourist Destination แล้วเนี่ยเรายังเป็นประเทศที่เหมาะสมกับการทำธุรกิจแล้วการลงทุนในอนาคตด้วยเช่นกัน นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เรานำเสนอว่าณวันนี้เนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้แล้ว เราจะต้องร่วมกันในแง่ของการลดคาร์บอนเพราะฉะนั้นเราประกาศเลยว่าเราขอให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น venue แรกที่เป็น Carbon Neutrality Event
เราจะ present นะคะในแง่ของธุรกิจเนี่ยของประเทศไทยว่าสิ่งที่เรามีเราเป็นเนี่ยมันมีความล้ำสมัยนะคะมากกว่าหลาย ๆ ประเทศแล้วก็ทัดเทียมกับนานาประเทศอย่างไรไอคอนสยามเองเนี่ยจริง ๆ ก็รวบรวมสิ่งที่ดีที่สุดของประเทศไทยบรรจบกับสิ่งที่ดีที่สุดของโลก ดังนั้นคือทุกคนจะได้มาเห็นว่าคนไทยเนี่ยอยู่กันยังไง เป็นที่ที่นำเสนอในเรื่องของ sustainability อีกทางหนึ่งก็คือการที่ทำให้ทุกคนเท่าเทียมกัน ในการที่เราทำธุรกิจและ support เอส เอ็ม อี กว่าพันรายทั้งในสุขสยามและในไอคอนคลับนั่นนี่คืออีกหนึ่งวิถีหนึ่งของ sustainability ซึ่งเป็นหัวข้อใหญ่ใจความของการสัมมนาในครั้งนี้นะคะ
สำหรับการประชุม Global Summit of Women สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ บริษัทสยามพิวรรธน์จำกัด ได้รับเกียรติร่วมเป็นเจ้าภาพและเป็นสถานที่ให้การต้อนรับคณะผู้นำสตรีจากทั่วโลก โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไอคอนสยามแลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยา ให้การต้อนรับคณะผู้นำสตรีจากทั่วโลกอย่างยิ่งใหญ่ ในงาน Pre-Summit Tour ที่ชูอัตลักษณ์ความเป็นไทยอันงดงาม พร้อมชมการแสดง Iconic Multimedia Water Feature ระบำสายน้ำผสมผสานแสงสีเสียงและมัลติมีเดียที่ยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมเยี่ยมชมเมืองสุขสยาม และไอคอนคราฟต์พื้นที่แห่งแรงบันดาลใจ และแหล่งรวมผลงานของช่างฝีมือไทยทั่วประเทศที่ใหญ่ที่สุด
ตอนนี้ประเทศไทยพร้อมแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการประชุมใหญ่ๆ หรือว่าการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาด้วยค่ะ
หมดเวลาของ